เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับ สอนโดย SOONTHON PHIMSEN ก็ยังคงอยู่ที่ แบบฝึกหัดท้ายบทที่หนึ่ง นะครับ ในส่วนของคำถามนะข้อที่สาม นะครับ จงยกตัวอย่างสิ่งประดิษฐ์ทางฟิสิกส์โดยจำแนกตามการใช้งานในแต่ละหัวข้อต่อไปนี้นะครับ ตัวอย่างสิ่งประดิษฐ์ทางฟิสิกส์ที่จริงน่าจะมันน่าจะหมายถึง สิ่งประดิษฐ์ที่ใช้ความรู้ทางฟิสิกส์ <laughs> จะดีกว่านะสิ่งประดิษฐ์ทางฟิสิกส์เนี่ยมันเออมันดูงงๆยังไงเนาะ เออ เพราะว่าความรู้ฟิสิกส์เนี่ยเอาไปใช้ประดิษฐ์นะเออแต่นักประดิษฐ์เนี่ยอาจจะไม่ใช่นักฟิสิกส์นะ <laughs> เออ อ่ะไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นว่า สิ่งให้ยกตัวอย่างสิ่งประดิษฐ์ที่ใช้ความรู้ทางฟิสิกส์แล้วกันนะเออเราก็โดยตอบเป็นหมวดหมู่นะเริ่มที่อ่ะเราก็ตอบครับ ตอบเริ่มที่กอไก่หมวดการสื่อสาร นะครับเออกอไก่ก็มีอะไรบ้างครับเครื่องมือสิ่งประดิษฐ์ที่ใช้ความรู้ทางฟิสิกส์ที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารโทรศัพท์ครับ โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ตครับ แล้วก็อะไรอีกอืมโทรทัศน์นะ เมื่อก่อนก็จะมีโทรเลขอ่ะ ประมาณนี้นะเออวิทยุอ่ะมีอีกอ่ะเขียนไปแล้วกันนะเอาเป็นว่าจบแค่แค่นี้แล้วกันนะเออวิทยุ โทรทัศน์โทรเลขอะไรก็ว่ากันนะไปไปคิดเอาแล้วกันนะมีเยอะเลยนะที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร อ่ะขอไข่ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนะครับ มีอะไรครับก็พวก อะไรล่ะเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน นะอืม โซลาร์เซลล์เออณตอนนี้ที่เห็นกันเยอะๆนะเออ ตามหลังคาตามอะไรเงี้ยก็เทคโนโลยีเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์ เขาเรียกเซลล์สุริยะอ่ะเช่นเซลล์ อะไรสุริยะ อืมมีอะไรอีกด้านพลังงาน นะครับเอ่อ เครื่องกำเนิดไฟฟ้านะ อืมพวกกังหันลมกำเนิดไฟฟ้าอะไรเนี้ยเต็มเลยนะเออโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อะไรประมาณเนี้ยนะ โรงไฟฟ้า อ่ะเขียนไปครับ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์บ้านเราไม่มีนะ อืม นี่ขอไข่อ่ะต่อไปคอควายครับในส่วนคอควายการคมนาคมขนส่งโอ้เดี๋ยวนี้มีอะไรเต็มเลยนะเออก็อย่างเช่นรถยนต์ เออนี่นี่เดี๋ยวนี้มีรถไฟฟ้านะนะเออพวกรถ อี วี อะนะ อ่ะเขียนไปครับ รถไฟฟ้า รถ อี วี เออ อะไรอีก อ่า เรือเครื่องบินอะไรได้หมดแหละนะเออ รถไฟฟ้าความเร็วสูง อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับการเครื่องบินเรืออะไรนะก็เขียนไป เรือเครื่องบิน มันเกี่ยวข้องกับการคมนาคมขนส่งทั้งสิ้น สิ่งประดิษฐ์ที่ใช้ความรู้ทางฟิสิกส์ในด้านการแพทย์ง่ายๆเลยนะเครื่องเอ็กซเรย์นะถ้าใคร ก็คงเคยกันเกือบทุกคนนะอย่างน้อยที่โรงเรียนก็จะมีตรวจสุขภาพอะไรเงี้ยบางทีก็ได้ได้ได้เอ็กซเรย์นะครับ เครื่องเอ็กซเรย์ อืม อ่าเครื่องอัลตราซาวด์เออ อุโมงค์อ่ะเขาเรียกอะไรไม่รู้นะ เอ็ม อาร์ ไอ หรืออะไรไม่แน่ใจนะเอาไม่เป็นไรไม่ต้องเขียนไปแล้วกัน พวกอุโมงค์อะนะเออ อ่าเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะเครื่องวัดความดัน เครื่องวัดไข้อะไรเงี้ยนะเออ ที่ตีดที่หัวนะเครื่องวัดไข้ อืมอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะ